พูดว่ามาถึงที่นะ ต้องลงไปสิเนาะ ลงไปดูข้างล่างก่อน โอ้โห อีกแล้ว ตรงข้างบนใครอยากจะขึ้นไปก็ขึ้นไปนะ ก็ไอเคาะระฆังมาหลายรอบแล้ว เดี๋ยวเบาเจ๊จะขับรถไปอ่าตรงสะพานนู่นนะครับนู่น แต่ตัวนั้นไม่ไปนะ เพราะว่าเขาเวียงเบ็ดเดี๋ยวเบ็ดมาเกี่ยวจมูกเรา
เดี๋ยวกูตกไปในทะเลทำไง
ตกก็ไม่เป็นไรตื้นจะตายห่าอยากตกไปปะล่ะ
เหวี่ยงแม่งลงทะเลไปเลย
ใคร อันนี้บาเจ๊ก็ขับมาสุดอ่าทางของบางหาดบางแสนนะครับ อยู่ตรงโน้นอ่ะเขาสามมุขนู่น เอามือจับที่เธอเอามือแย่งแย่งมือแย่งแย่งแย่ง
ไปแย่งมันเดี๋ยวมันตีเอา
ฮะ
ไข่นกคุณไม่เชื่อนะคุณชอบกินไข่นก
ไบค์เกอร์ตะลอนไปทั่วสนับสนุนช่องเพียงกดไลค์กดติดตามนะครับ ครับพร้อมเดินทางต่อนะครับ พร้อมเดินทางต่อหลังจากที่บ่าวแจ็คกับอีแม่นั่งกินก๋วยเตี๋ยวกันเสร็จเรียบร้อยนะครับไปลุยนะครับบ่าวแจ็คจะพาท่านผู้ชมออกไปแวะแอวระหว่างทางนะครับ
เขาจะใส่เสื้อตัว ไม่
ตามบ่าวแจ็คไปตัวกันนะครับ
ตอนนี้เวลา บ่ายโมงเจ็ดนาที บ่ายโมงเจ็ดนาทีฝนตกอีกแล้วนะครับ ออกทริปออกเดินทางช่วงหน้าฝนมันก็เป็นแบบนี้เนาะมันก็ต้องเจอฝนนะเราจะไปกลัวอะไรกับฝน ก็แค่เปียก ตอนมาตอนมาก็เปียก ตอนไปก็เปียกแน่วิ่ง ฟ้าแลบ อ่ะแม่อีแม่ทักทายหน่อย เข้าไปตัวนี้ก็คือตลาดนาเกลือฝั่งซ้ายนะ ไม่รู้หน้าท่อมันจะอยู่กลางถนนทำไมเนาะ ขับรถนี้มันต้องมาคอยหลบท่อ ชลบุรีกรุงเทพ ครับตอนนี้บ่าวเจ๊กก็อยู่แถวแถวแหลมฉบังนะครับ ศรีราชาอ่าวอุดม เธออยากไปเกาะลอยป่ะไปดูสะพานนั่นน่ะแป๊บเดียวป่ะ ไปไหม โอเคเดี๋ยวบ่าวเจ๊จะแวะเกาะลอยสักแป๊บหนึ่งนะครับ ในในผ่านมาแล้วเนาะ ครับตอนนี้เดี๋ยวบ่าวเจ๊จะแวะที่อ่าเกาะลอยก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเข้าอ่าซอยข้างหน้านะครับ ตัวเมือง ใช่ไหม ไม่ใช่สิ ก็นั่นแหละคือมันอยู่รวมตัวเมืองนี่แหละเนาะ เห็นป้ายเกาะสีชังนั่นหรือเปล่าครับนะนั่นแหละไปที่เดียวกันเลยนะครับเกาะลอยเกาะสีชัง อันนี้บ่าวเจ๊จะพาท่านผู้ชมไปดูให้สะพาน เดินเล่นเดินข้ามฟากนะครับ นี่ โอ้คนเยอะเว้ย เดินดูสะพานสีม่วงนะเมื่อก่อนมาเสร็จแค่ข้างฝั่งนู้นฝั่งเดียวนะ เสร็จฝั่งนู้นฝั่งเดียวโอ้น้ำลงเลยเนี่ยน้ำแห้งแก๊กแดกดูคนดิดูคนเขาหาหอยกันน่ะน่ะ
โอ้เต็มเลยอ่ะ น่าสนุก
น่ะ
น่าสนุกนะ
ดูสิ แห้งแก๊กแดก
ไปหาหอยหอยหอยนางรมเต็มเลย
ใช่ เดี๋ยวจะไปตรงนู้นกัน รถตรงฝั่งขวาฝั่งขวาอ่าคนเข้ามาหาไอ ของทะเลเพียบเลยอ่ะ น่ะ นี่ไงเขามาเก็บหอยเขาเก็บหอยกันนะหอยนางรม
โอ้
หอยแมงภู่ หอยแมงภู่เต็มเลยอ่ะ เดี๋ยวเธอถ่ายรูปตรงฉันฉันแป๊บนึง
ร่วมกันเลย
เออเธอลงได้เลย
โอ้ยโอ้ยไม่ไหวปวดตูดมาก
นั่งรถมันก็ปวดตูดสิ
ได้ดูหวยดิ
ใครว่าจะปวดปาก
หนึ่งสองสาม สวยจัง
มาตรงนี้เด้
สวยจัง
ให้เห็นราคาด้วย
เออ หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
รถ รถ
เนี่ยตอนแรกมันมีแค่ครึ่งเดียวไง
อ๋อเหรอ
เออแค่ครึ่งเดียวใช่ไหมทำคลิปได้ครึ่งเดียวตรงนี้ยังไม่ได้ทำสวนสาธารณะเกาะลอย โหนี้นักท่องเที่ยวเยอะเขาพอยข้ามไปไอ้เกาะอันนี้ไงสีชังกัน ตอนที่มีงานอ่างานใหญ่อะ ไม่ได้มาขับตรงไปนู่นนะครับก็คือไปจอดรถไป อ่า ข้ามฟากไปเกาะสีชังนะครับแต่นี้บอยเจจะขับรถอ่าวนให้ท่านผู้ชมได้ดูรอบๆเนาะรอบๆเกาะลอยนะครับ ฝั่งตรงนี้ก็จะมีโขดหินไว้ถ่ายรูปกันเยอะเลยนะครับสีสวยทั้งนั้นเลยนะครับ จะมีหินอ่าให้เราถ่ายรูปเล่นและนั่งเล่นนั่งชมบรรยากาศยามเช้ายามเย็นเนาะแต่ตอนกลางวันนี่คงนั่งไม่ไหว <laughs> อากาศตอนนี้มันร้อนอยู่นะเนี่ย ตอนนี้เออสามสิบสององศา จะเดินข้างบนนี่ใช่ไหม
เออ
จะเดินใช่ไหมโอเค
เออ
โอเคไหม
ได้โอเคตรงนี้แหละ
มาแล้วก็ ขึ้นมาบอกให้ท่านผู้ชมว่าฝั่งเนี้ย เข้ามาแล้วฝั่งซ้ายก็จะมีบรรยากาศอย่างนี้มีคนตกปลาได้ด้วยแน่ เออ คนก็นั่งเต็มเลย คนตกปลาเต็ม ตรงข้างบนใครอยากจะขึ้นไปก็ขึ้นไปนะเดี๋ยวบ่าวแจ็คก็ไอเคาะระฆังมาหลายรอบแล้ว น้ำมันลงด้วยเนี่ยน้ำมันลงปกติมันจะขึ้นมาเห็นป่ะที่ไอ้ก้อนหินดำๆข้างบนเนี่ยความที่ว่าน้ำมันขึ้นอ่ะแต่ตอนนี้มันลงไปก็
ลงเยอะแล้ว
จะเห็นประมาณนี้
เนี่ยถ้าถ้ามันขึ้นถึง
ต้องลงไปสิเนาะ ลงไปดูข้างล่างก่อน ไม่รู้จะลื่นหรือเปล่านะตรงเนี้ยเดี๋ยวต้องค่อยๆลงก่อน เออไม่ลื่นเพราะมันคงแห้งนานแล้วอะนี่หอยนางรมดูดิโอ้โหโอ้โหอีกแล้ว นี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวเบาจะจะพาดูหอยนะหอยนะมันจะมีทั้งเป็นทั้งตายเลย เนี่ยดูดิ เดี๋ยวดูให้ดูตรงนี้ก็ได้เนี่ย เนี่ยที่มีฝาปิดฝาปิดนี้ก็คงยังยังไม่ตายอ่ะน้ำจิ้มสามรสเนาะเอารสเผ็ดๆจัดๆเนาะ ไอเรื่องความเรื่องความร้อนนะเบาแจ็คชินละ ชินกับความร้อนก็ ฉันจะปีนแล้วนะ
เย็นมืดๆเดี๋ยวนะตะวันจะตกดินเนี่ย แบบน่าจะดีน่าดูเลยนะเขาไม่ให้เข้านี่ใช่ไหม
ดีฉันมาบ่อยตอนนั้นน่ะตอนที่ฉันอยู่มา
คนเดียวอะนะ
เออ อิจฉา อิจฉาเข้าไปอ่ะ
บอกเขาดีรอหน่อย
เดี๋ยวไว้มีโอกาสแล้วค่อยไปอีกครั้งหนึ่ง
ไปด้วย ไปด้วย
เออ ไปโต้ยไปโต้ยรู้ ไปด้วยคนรู้ เดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวเจ๊จะพาไปดูที่ท่าเรือเนาะที่จะนั่งเรือข้ามฟากไปเกาะสีชังนะครับ เอาเหรอ
เดี๋ยวก็พุ่งไปนู่นหรอก
เอาทำไมอ่ะ เอาอย่างนี้ก็ว่ากูกระแดะอีกแล้ว ลองลงมึงลงเลยเด็ดกูถีบมึงตกน้ำ โอเคนะครับ เดี๋ยวบ่าวเจ๊จะไปอ่า วันนี้ตลาดหนองมนคึกคักเลยนะครับ
สั่ง
นักท่องเที่ยวจอดกันเต็มเลย
ว่า
ของฟงของฝากโอ้โหกินปลาหมึกเตะจมูก ของฝาก ไปเดี๋ยวบ่าวเจ๊จะแวะเข้าที่บางแสนสักแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้จากพัทยามาผ่านหนองมนเนาะผ่านตลาดหนองมนเสร็จแล้วก็เดี๋ยวข้างหน้านี้ก็จะเลี้ยวเข้าหาดบางแสนเลยนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าหาดบางแสน เฮ้ ปะลุยลุย ยินดีต้อนรับสู่หาดบางแสนนะครับ Welcome to หาดบางแสน แต่เดี๋ยวบาเจ๊จะพาท่านผู้ชมไปหาดหาวนากรก่อนเนาะ วนากรว่าบอนนภาวะ สับสนนะสองชื่อเนี่ย อะไรนะ
อาจวนนะคะ
เออหาดวอนนภาใช่ไหมหาดวนากรนี่ก็ที่ใต้ใช่ป่ะ เดี๋ยวขับรถ พาเล่นดูเฉยๆนะครับ นี่น้ำลงนะครับ เดี๋ยวเบาแจ็คจะขับรถไปอ่าตรงสะพานนู่นนะครับนู่น สะพานนู่น กุ้งร้อยเดียวเธอนะ ส้มตำ กินเวลาเนี้ยแดดร้อนๆเนาะ มันต้องแบบ มันต้องนั่งแบบไอ้ใกล้ใต้ต้นไม้ร่มๆไง นี่ มีร้านอาหาร น้ำมันแห้ง น้ำมันลง น้ำลงก็ประมาณนี้นะครับ เฮ้ย จาม นี่ แต่ตัวนั้นไม่ไปนะ
อืม
เดี๋ยววนกัน เพราะว่าเขาเวียงเบ็ดเดี๋ยวเบ็ดมาเกี่ยวจมูกเรา <laughs> เออ ไปละ
มาเอ็มทำให้สามร้อยว่ะ
โอเค นี่ไงเธอนอนตรงนี้ก็ได้
โอเค
เนี่ย มันถ่ายรูปเฉยๆนะ เอาหมวกออกก่อน
เหวี่ยงแม่งลงทะเลไปเลย
ใคร
ได้ยัง
มึงต้องนับบ้างที่กรอบมึงต้องนับมาก
ได้ยัง หนึ่งสอง มึงทำท่าโดดทะเลดิ
โอเคนะไปนิดหนึ่งเดี๋ยว
ทำท่าเดินหลงทะเลดิ
อย่าพยายามจะเพราะนเออให้เห็นช่วงขาช่วงเงาอะไร
เดี๋ยวยัง
นับหนึ่งสามได้ตรงนั้นได้
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเค หนึ่งส
ตรงนี้คือหาดอะไรนะ ววนกร วอนภาเออวอนภานะครับ ตรงนี้ก็คือสะพานวอนภา จะหลงหลงลืมลืมอยู่นั่นแหละ อากาศแดดร้อนร้อน ฝนจะตกเสียงฟ้าร้องได้ยินเสียงฟ้าร้องไหมครับ เออ เฮ้ยเสียวเหมือนกันนะยืนอยู่ตรงเนี้ย
จะโดดเออจะโดดน้ำตายใช่ไหม
เออ โอ้ถ้าตกตายเลยมันมีก้อนหินเลยนะเนี่ย เออ
น้ำก็กำลังขึ้นเลยเนี่ย
จริงๆแล้วถ้าเราจะมาชมวิวชมบรรยากาศนะ ต้องมากันตอนเย็นๆตอนแรงๆโน่น แต่เราไม่ไม่แต่เราไม่มีเวลาได้มาตอนเย็นกับตอนเช้าไง เรามีเวลาไม่ใช่ว่ามีเวลาคือได้โอกาสผ่านมาก็เลยแวะมาที่นี่ ก็เลยมาเลยไง ถึงมันจะร้อนเราก็ต้องมาใช่ไหมอ่ะ
ไม่หรอกบางทีมันอีกอย่างหนึ่งคือแสงสีไฟด้วย
ใช่
ได้ feel ได้ไง
ตรงนี้ก็คือหาดบางแสนนะครับ นักท่องเที่ยวเล่นน้ำกัน แต่ไม่ใช่จะขับรถเลาะเฉยๆนะครับ
สำหรับหาดบางแสนนะครับท่านผู้ชมเบาแจ็คเห็นนักท่องเที่ยวเยอะเนาะเบาแจ็คก็เลยไม่แวะนะครับท่านผู้ชมตอนแรกกะว่าจะเดินเล่นตรงริมชายหาดดูน้ำทะเลนิดหน่อยนะครับแต่พอดีมันเห็นนักท่องเที่ยวเยอะเบาแจ็คก็ขออนุญาตนะครับขับรถผ่านไปเลยนะครับไปเที่ยวที่อื่นต่อนะครับ
ตอนนี้นะสามสิบสี่องศาเลยเนอะ สามสิบสี่องศาร้อนนะครับ ร้อนสุดๆ ตอนนี้สามโมงสิบสี่ สามโมงสิบเจ็ดนาทีนะครับ ช่วงบ่ายนะครับ อันนี้บาเจ๊ก็เข้ามาสุดอ่าทางของบางหาดบางแสนนะครับ และเดี๋ยวจะเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายเข้าไปดูอ่าแหลมแท่น นี่ วันนี้ขับรถอ่าสุดสุดเลยใช่ไหม พาอีแม่เที่ยวสุดๆเลย ตรงนี้ปลอดโปร่งหน่อยเนาะ ไม่ปิดโซ่ อ่า ลงข้างล่างไงข้างล่างก็เป็นหาดแต่มันเป็นส่วนมากจะเป็นโขดหิน ไปโขดหินสวยๆนั่นเลยนะ นี่ไง ป่าจอดเฉยๆไม่ไม่ลง ไม่ลงแค่มาดูเฉย โอเคให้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 เห็นอย่างละนิดละหน่อยพอ คลิปนี้ เดี๋ยวเราก็ขับรถผ่านมันเดี๋ยวมันก็จะผ่านตรงตรงไอ้เขาสามมุขนัวจุดตรงโน้นอ่ะเขาสามมุขนู่น ที่เห็นเห็นหินหินสวยๆนะตรงนั้นแหละเขาสามมุขนะครับ เขาข้างหน้าตรงเขาข้างหน้านะครับก็เป็นอ่าทาง ขึ้นเขาสามมุขไปดูลิงกันนะเอาอาหารไปให้ลิงกันข้างบนเขานะครับ หรือว่าจะขึ้นไปอ่ะ <laughs> ขึ้นไปก็ได้เนอะมาแล้วอ่ะ <laughs> เดี๋ยวก็ลงมาตรงนี้ไง มาแล้ว อ่ะขึ้นก็ขึ้น <laughs> แค่ขับรถเล่น เพราะยังไงยังไงก็ไปถึงบ้านมืดอยู่แล้วไปถึง
แม้แต่คนเข้าเลย
จะซื้ออะไรให้ลิงปะไม่เอาใช่ เดี๋ยวมันมาลูดใช่ป่ะ สิบบาทเองอ่ะ มันลงมาถึงข้างล่างแล้วอ่ะ ดูดูกล้วยทิ้งเป็นหวีๆเลยมันไม่กินอ่ะ มันจะกินต่อเมื่อมันหิวมั้ง
เขาขายดีก็ต้องซื้อมาไง อันนี้เราซื้อมามันก็ไม่กินหรอกค่ะ
อ่านี่ทำไมขับรถย้อนสอนนะมันเขาไม่เขียนป้ายเขาไม่เขียนป้ายให้วันเวเนาะ
ย้อนสอนบอกเดินไป ใส่หน้าเขาก็มันได้ยินแกพูด
มันได้ยินฉันพูดจริงเปล่า
เออมันก็เลย ว่า
นั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่
น่าเสียงลิงเธอมันจะโดดใส่ถ้าสมมติมันโดดลงมาเราหาเราทำไง
ว่า
เอามือจับที่เธอแล้วมือแย่งแย่งมือแย่งแย่งแย่ง
ไปแย่งมันเดี๋ยวมันตีเอา
ฮะ
เออไปแย่งมันมันกัดเอานะไม่เห็นข่าวเหรอ
ก็ไม่เป็นไร
บ้ายังไงไม่เป็นไรแย่งอาหารมัน
มันสู้เราไม่ได้หรอก
โอ้โห ไม่กัดคนค่ะ
มันทำหน้าตาแบบดุดุเฉย
ลิงชอบกินอะไรนะเขาบอกลิงชอบกินไข่นกคุณไม่เชื่อลิงชอบกินไข่นก
ๆฮะ ไข่มันมีกลิ่นคาวไง คือคืออันนี้เราผ่านบนยอดเขามาเรียบร้อยแล้วเนอะ ตอนนี้มันคอยเรา ดูดิล้างหมดเลยอ่ะ
คนนั่ง
ให้เธอดูดิ
น้ำล้าง อ่านะที่จะเป็น ที่มานั่งกิน นั่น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 
เย้โอ้ลิงนี่กลายพันธุ์เป็นหมาไปแล้วนะ
หมาพ่อหมาตุ่มลิงแล้ว
นี่ไงอ่ะเอามือตบตูดมันนะเธอเราเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะเบิ้ลรถไฟ
โอ้ยอย่าเดี๋ยวแจ๊เดี๋ยวมันจะมากัดเอา
เนี่ย เบิ้ลตูดเนี่ยแน่แน่ดูดูเนี่ย เนี่ย
เห็นไหมดูคู่ดิโอ้โหคู่เป็นหวีเลยอะเนาะ
สาธุ